เอกกับจอยไปทาน หมูกระทะ ความจิ้มแซ่บๆเนี่ยแหละครับภัยใกล้ตัวของคนไทยที่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ ใกล้มาก
อร่อยเนาะ
ตรงหน้าเลย
คอแห้งเหรอ
เออ
จริงด้วยเนาะ
ยังไม่รู้ตัว โซเดียมในน้ำจิ้มเนี่ยทำให้คอแห้ง
อืมอืมแปลกแปลกแปลก
ทำให้ปากชา
กินน้ำตก
มันจะนี่เหมือนมี
และโซเดียมก็ยังทำร้ายไตด้วย
แล้วเป็นอะไร
เจ็บ
บอกเจ็บใจอะไร
โอ้ไม่รู้เรื่องกันเลย รู้ตัวอย่างว่าเพราะอะไรทั้งคู่
เพราะอะไรเนี่ย
อ่ะหยุดภาพให้ดู เพราะในน้ำจิ้มเนี่ยมันอันตรายกว่าที่คิดมีทั้งโซเดียมอย่างที่บอกถ้ายังจิ้มต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ใจสั่น ความดัน
มันมีคนวางยาเรา
รู้ตัวกี่โมงเอกนี่มันโอ้โห ตาลายอีก หน้ามืด สี่สัญญาณอันตราย ใจสั่นความดันตาลายหน้ามืดความดันตาลายใจสั่นหน้ามืดตาลายหน้ามืดใจสั่นความดันและยังเสี่ยง
อย่างนี้อย่างนี้จอยจอยต้องกินอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อัมพฤกษ์อัมพาต
ท่านมารับแล้ว
เพราะในน้ำจิ้มเนี่ยมันมีอันตรายกว่าที่คิด
แค่น้ำจิ้มเนี่ยนะ
ใช่แค่น้ำจิ้มนี่แหละครับ จิ้มได้ แต่จิ้มน้อยๆปลอดภัยกว่า มื้อไหนๆก็ไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะ ลดจิ้มลดเค็มลดโรคจากสสสด้วยความเป็นห่วง สวัสดีครับ